และแล้ววันเวลาที่พี่น้องรอคอยก็เดินทางมาถึงเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบย่างเข้าสู่เวลาห้าโมงแลง ตอนนี้กำลังทำการเอาว่าวแม่ลูกว่าวสองห้องขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบมาทดสอบ หลังจากเด็กหน่อยลักเอาแล้วก็ได้เฮ็ดใหม่หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งดวงสองดวงสามดวงสามตัวนี่คือทำการเทสเบิ่งแล้วขึ้นผ่านหมดดวงนี้ตกน้ำได้ทำการติดใหม่ แต่ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังไดแต่ก็คงก็ขึ้นนั่นละ นะดวงนี้ล้วนแล้วแต่ ทดสอบผ่านมาแล้วสองสามขึ้น แต่สองดวงนี้ ออกแบบมาให้สู้กับลมนรก ก็เลยมีการดาม มองนี้ นี่ ดามใต้ดามบน ปีกแข็งจักหน่อย ตัวนี้ส่งปีกแข็ง กะบ่ฮู้ว่า สิเป็นประกันใดนี่ตัวหนึง บ่ทันได้ทดสอบบ่ทันได้กินลมบ่ทันได้ขึ้นสู่ท้องฟ้าเบิ่ง นี่อีกตัวหนึง ตัวนี้ก็เฮ็ดแล้วเมื่อคืน ตัวนี้ก็ไม้มันเศษมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาเฮ็ด สองดวงนี่ ยังบ่ทันได้กินลม สามดวงนี่กินแล้ว รอเบิ่งผลงานที่เป็นจังไดรอลมอีกแป๊บหนึง ตอนนี้ปล่อยให้พญวัฒน์ทำการแสดง ว่าวสองห้อง เฮ็ดใหม่ดวงขนาด สองเมตร น้อยๆ กำลังวาดลวดลายเล่นหางเล่นหัว นี่ เนื่องจากดวงเก่าตกน้ำดึงขึ้นมากะปีกหักปีกหยังปีกเพ่ไปก็เลยเฮ็ดใหม่ นี่ของพญวัฒน์กำลังทำการแสดง ส่วงหัวค่ำลมกับบ่ทันได้นิ่งปานใดหลังจากหกโมงแลงไปกะคงจะสิบเอ็ดกิโลตัน สิบเอ็ดกิโลตันจากแอปวินลี่กับบ่ฮู้ว่ามันความแรงของลมเท่าใดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบนี่ล่ะ สิบห้าถึงยี่สิบนี่ล่ะ เมื่อแรงนี่ลมดังมวน หลังเที่ยงขึ้นไปแล้วลมก็จะลดลงมาเหลืออยู่แปดอยู่เก้า ก่อนที่แก่งสนุมวน ภาคกลางวันมื้ออื่นกะลมก็มีแน่บ่มีแน่ แต่จะไปอื้ออาอยู่ช่วงประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแลงลมสิบสี่อื้ออามามือเดียว แล้วก็ภาคกลางคืนกะ สีอ่อนๆลงไปเหลือสิบเอ็ดสิบสอง วันอาทิตย์กะ สีมีแน่ จักสิหวือหวาแล้วบูหวือหวาเราต้องเบิ่งกันมือต่อมือ ว่าแอปวินดีนี่เฮาเบิ่งมันบ่ได้เสียเงินนะนะเบิ่งฟรีจักมันสิพยากรณ์ให้แม่นส่ำใด <laughs> หากมันตัวกันอีกคือวันที่ยี่สิบห้าภาคกลางวัน รอสักครู่หนึง ลูกหลานมาแต่ละย่องว่าสิมาแล่นว่าสั่นรออีกแป๊บหนึงไปทางไหนบุนี่ ไปหิวเข่าวว่าหันมาเฝ้าอยู่มัดเหมือรถ ตัวนี้ใส่หางกระสอบ นี่ทำการโยนเบิ่งบางหันนี่มันบ่มีลม มันบ่มีลมอุ่มมันก็เลยอายะอายะลงมานะเทิงปีกมันแข็งน้ำแน่ให้เหมาะสำหรับลมตึงๆหน้าสองดวงนี่นี่ แต่ว่าดวงนี่ก็ดามแล้วล่ะดามปีกอยู่แต่ว่าก็สามารถขึ้นได้อยู่ นี่ ดวงนี่ก็ดามคือกัน นี่ ดวงนี่ก็ดามคือกันแต่ว่าก็ขึ้นได้ถือ ถือว่าผ่านแล้วเพราะว่าแต่ว่ามันต่างกันคือมันได้เหลาปลายปีกนี่อ่อนนะนี่ เหลาปลายปีกอ่อน แต่ว่าสองดวงนั่นมันออกแบบมาให้ สู้กับดันกับลมนรกนะก็บ่ฮู้ว่าลมซ้ำนี่มันสิขึ้นเป็นจังไดนะสิอยู่บ่ รอติดตามกันต่อไปแต่ว่าสามดวงนี่จังไดก็ขึ้นนะนะ ตัวนี้ขึ้นจนตกน้ำ <laughs> สอดแจ้งสอดแจ้งสอดแจ้งมาแล้วสามดวงนี่เหลือสองโปรดติดตาม เทศเมืองดวงแรกปีแข็งบ่ได้กินลมจักเทือเป็นส่งสีขึ้นยากๆปึงเงบปึงเงบปึงเงบอยู่ เข้าลอยก็ไปจัก เบิ่งส่งสิบ่รอดคะแนวนี่ ว่าได้กินลมบ่ทันได้หยังสัก จักแนว เข้าลอยโพดไปจักเป็นส่งหนักหัวตูนเตนตูนเตน นี่คือดวงดวงแรกทำการแสดงแล้วหนักหัวไปจักนี่ ตัวนั้นของพญวัดยุงทึ่ง ของเราติดลมบนเรียบร้อยนี่ดวงนี่ดวงน้อยกำลังขึ้นไปนี่ บ่ขึ้น เรามาแก้ไข <laughs> อ้าวกำลังทำการแสดง อ้าวแล่นเลยแล่นเลย แล่นแล่น แล่นแล่น แล่น วิ่งวิ่งวิ่งแล่นแล่นบ่ต้องไล่เสียกแล่น เด็กน้อยบ่เคยแล่นเบา เอ้า อ่าขึ้นมาเนาะเด็กหน่อยบ่เคยแล่นเบา <laughs> ไทยไรย่องบ่เคยแล่นเบาถือเสียกแล่นเข้าป้าคุณบาดนี่ <laughs> โอ้ย แล่นอ้อมต้นไม้ไปเลยบาดนี่ โอ้ย โอ้ย เด็กหน่อยละย่องแลนเบาแนวเนี่ยว่าแลนอ้อมบูปลาบูหลง โอ้ย เออ ไปขึ้นยี่หรอกเขาไล่เสียกใส่ ไปไป หัวไล่เสียกใส่มาขึ้นได้ ปวดล้านหน่อยมาแต่ละย่อง ปวด ไม่ว่าเคยเล่นว่าว ว่าเล่นก็เล่นอย่างเดียวเนี่ยจำเอาเลยเล่นเขาดงเขาป้าไป อ่ะ อ่ะนี่เหลืออีกหนึ่งดวงสองดวงนี่เคยผ่านล่มมาแล้วเหลือดวงเดียวน่ะบ่ทันได้เคยผ่านแต่ว่า ดวงนี่ขึ้นไปแล้ว ที่แรกว่ามันเข้านั่งหนักหัว ไปวัดทำการแสดงแล่นให้เสียกเงา ติดลมระบาดนี่ ติดแอวซ้ายหางอยู่พุ่น ดวงนี่มันเคยขึ้นแล้วดวงนี่แต่ว่าไล่เสียกใส่เสื้อ <laughs> เออ อ่าคอยไล่เสียกใส่เรื่อยๆมันต้องแล่นเสียกเงาๆแต่ที่แรกพุ่นมันลมบ่ทันแห้ง ช่วงนี้มันเคยขึ้นแล้ว เอาคำแล้วมันนี่ไปธุระจะเข้ากันเดี๋ยวจะสองดวง <laughs> มาบ่ทันมันหันไปผูกบ่าวอยู่พูนเพราะว่าถ้าแล่นหมดนี่มันจะมีหม่องผูกกันนะ เมื่อแรงล่มสิบเอ็ดข้าว่าจะสอดแกงอยู่หรอก เอาเอาใจซอย ดวงนี่ให้รอด นี่ สมพ่อเฮ็ดไปให้ระยองมันแล่นบ่ขึ้นดอกมันแล่นเขาดงเอาปลาไป <laughs> โอ้ยแต่อยากหัว ให้คนอันเด็กในเมืองแล่นเบาเนี่ยแล่นเขาดงเขาปลาไปตัวแต่ แต่ว่ามีทางแล่นไปโหลดตัวนี้โอ้ยแนวได้หน่อยเนาะ <laughs> เอาเอาเอา ปุ่นพ่อเพิ่นไปทำการแสดงพุ่น อ่า เด็กหน่อยมันบ่เคยได้พันมีประสบการณ์เรียนบ่เป็นเด้ เรียนให้แน่เดี๋ยวไป ธุระจะเข้ากัน บ้านนี้ระดับปรมาจารย์มาเองบ้านนี้หลังจากเด็กน้อยแล่นบ่ขึ้น <laughs> ปัญญาวัฒน์มาเองบ้านนี้ ไป นี่ดวงตกน้ำนี่ ปีกมันอ่อนพอดี นี่ปีกมันอ่อนพอดีขึ้นเลย จวดเลย โอ้ยกล่องก็ยังไปใส่หมด เนี่ยบ่เห็นเลยข่อยคำยำแรง <laughs> เอาคือดึงไปหากันคักเถอะ
บ่ได้ผูกตอนนี้
แล้วมันสิดึงไปต้นพุ่น
โอ้ย
เออเนี่ยเออเนี่ยเอากลับมาเอากลับมาพี่เอากลับมาพี่
พวกนี้นี่
นี่ผูกต่อนี่ผูกต่อนี่เห็นว่าผูกต่อนี่
เสาปูนนั่น
นี่ผูกต่อผูกต่อนี่ผูกต่อนี่ อย่าไปใกล้กันได้ <laughs> บ่าวบ่าวเฮงไม่อยู่ ให้ระย่องไปจักหม่องผูกบ่าวสิดึงไปจุ่มผูกเส้หม่องเดียวกัน <laughs> ว่าลูกไส้แล่นหายแล้วพ่อยังสิให้
ไล่ออกไปรถ
<laughs> พ่อจะไปผูกที่ต้นเดียวกัน <laughs> คักเลี้ยเกิน อ่าดวงนี้เอาถอยลงมาผูกนี่ผูกกันมองผูกมองบักเทียนอยู่นี่ นี่เอาผูกนี่ อ่า ยังเหลืออยู่สองดวงดวงนี้ก็น่าจะ ล่อล่มซะก่อน <laughs> เพราะว่ามัน ปีก แต่ว่าปีกอ่อนก็ ก็ดวงนั้น ดวงนี้ปีกอ่อนก็ดวงนั้น
แต่ดวงนี่มัน
พอกับลูก ลูกกะแล่นเบาเขาดงเขาป่า <laughs> พ่อกะแล่นกันนักแต่สองเจ็ดสีอยู่ทั้งหน้านั่น
เตรียมไปเอาเบียร์มาเต้นก่อนดิ นี่หน้าตะกร้าเอามาเลย
อ่ะมีเบียร์เส้นพร้อมมาเดียวนี่ อ๋อ
เอามาจากขวดล่ะ
สองขวดตัว คุณขวดตัวอยู่ที่เนาะ
ถ้าตันกาแฟเอาเจ้าที่มาให้เพิ่นทันทีเลยอยู่หัน
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
หาคุณแล้ว
ถ้าก็แล้วบ่มาเว้าเจ้าที่ให้เลยมันนี่ ไม่ เออเส้นเจ้าที่บอกเพิ่นดีๆแน่ล่ะ
เลี้ยงได้บานอยู่
ให้ล่มดีๆให้อยู่สอดแจ้ง <laughs> เลียนมาจังไหนคือเลียนเขาดงเขาป่าไปพุ่น
โว้ยเปิดบ่ได้แถวบ่ดี
เลียนมาเขาก็เลียนลัดไปนี่แต่ว่าเลียนน้ำทาง
ไปแล่นนั่นเขาป่าเขาดงมัน
เลียนเลียนน้ำทางมานี่
เอา ไปแล่นฮอดแท้ก็สุดจุดพุดฮอดตัว
พุ่นเลียนน้ำทางผมก็ไปน้ำทางเขาต้นยุค่าวีวี
ไปแล่นระยองไปแล่นแนวใดบาดสิไปแล่นทางรถ
เออเอาถือว่าพัน เดี๋ยวแต่ดวงนี่มาแรกมาจังสิปล่อย
สองดวง
อืม
ล่มบ่ทัน
นี่ดวงนี่สร้างแล่นมันขึ้นอยู่
นี่ดวงนี่มันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นประจำมันเหลือจากเด็กหน่อยลักเอาแต่ว่าดวงนี่มันต้องล่มมันจึงขึ้น อ่ะให้พันให้พันให้ล่มดีๆเออ
อ๋อมีลมเบาว่าดึงเชือกจักเม็ดเลย
อืม บานนี้พ่อเลี้ยนบานนี้ลูกชายเลี้ยนเขาดงเขาป้าบานนี้ให้พ่อเลี้ยนฝุ่นพ่อไปฝุ่น กำลังเลี้ยนเรื่องลูกชายที่โยนเบาเป็นวะ <laughs> อยู่ระยองวิ่งไม่เป็นโยนไม่เป็นมันก็มาขึ้นเน่ แต่ว่าดวงเนี่ยมันขึ้นง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันขึ้นประจำ เออไล่ ไล่ไปยาวๆเลี้ยนมันยังติดลมไว้ อ่า ปูโยนให้
ย้ำออกจากหาง
นี่อย่าเหยียบหางนะ
เอาเดินไม่เติม
เอาละตึงๆเลย หนักกี่โพนมันเล่นได้วะ
เดี๋ยวลูกโยโยอยู่นี่
<laughs> หนักท้องมัน แต่ท้องมันก็หากิโลได้อยู่หัน
แม่นบ่ล่ะ
สิบโลเตือน
ม่วนของห่างแล้ว
บอกพ่อลดพุงเนี่ยบอกเรียนเรียนฟิตเนสบอกพ่อเข้าฟิตเนสหน่อย ไล่ออกสุดหรือสองแลนโมมีเลย เออแลนเขาฟ้าเลย ลูกแลนเขาป้าพ่อแลนเขาก็ไพ่เอ้า
ไปเลย
สามสองหนึ่งไป เออดวงนี่ขึ้นง่ายนี่ นั่นปีกมันอ่อนได้ลมสายสายอ่อนสายลมอ่อน
อย่าลงมา
ลังเสีย นี่โกบรับลมสบายสบาย
ถอยลงมา
ขึ้นตะโนตะโนเที่ยงจุโก้เลย ไอ้พวกที่ใส่เล่นหัวเล่นหางอยู่น้ำมันนั่นมัน นี่พวกนี้มันล่มแห้งล่มนรก จักสิมีล่มนรกมาให้ท่าท่ายสีดวนกันบ่ นี่ดวงนี่ก็ดามเงาปีกล่างบน
กำลังตรงเลยดวงนี้
นี่ ขยับมานี่ก็ดามเงาปีกล่างบน
เทิงกำลังมีเลย
สองดวงนี่ก็เลยออกอาการคล้ายๆกัน
เริ่มเทิงมีแล้วว่าดวงใหญ่มันกำลังเศร้าใจเลย
นี่สองดวงนี่ อ๋อทีรีเลย ดวงนี่มันขึ้นง่ายอยู่แล้วผ่าน จำไว้สูตรแล่นเบาสองแล่นลงลงลงว่าแล่นไปน้ำทางว่ามันรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> เจ้าที่ได้กินเบียร์มานี่ผ่าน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 ทุกราคาสอดแจ้งจางปังละ <laughs>